ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบเธอ ฝากดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีละเมอ กุหลาบสีแดงฉันมอบแก่คุณ เพื่อเป็นอายุประจำปี ฝากไปกระซิบหัวใจเบาบาง เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย วันที่ 14 กุมภาพันธ์นัดเจอกันบนพื้นดอกไม้มา คิดเมื่อครั้งละเขานั่งคุยกันเธอมาบนตักละกับพิกติงรังนั่งกำไรเหลือมาเรื่องนอสาวผู้เดิมคือพอแล้วนะไอ้ไทยหัวใจจะมอบให้นางกุหลาบสีแดงบรบาล ดวงจิตละของพี่สบาย ดวงจิตละของพี่สบายที่เป็นกระต่ายละไม้จันทร์พยองสองมาได้ยี่สิบโดนมาได้ยี่สิบโดนจองจันทร์ กระต่ายยับปาทนะ กระต่ายยับปาทนะวันไหนจันทาจะหลงลดคืนดี ไป10 ชีวีละครชี้ต่อไป แม้มันจะมาดีไปสิบกว่าปี กุหลาบแดงเจ้า ขอเจ้าจงไป วันไหนเขาสั่งเจ้าจงคืนมา คืนมารักษาของเก่าเขาก็เป็นแต่เก่าให้เพื่อนหยอกอย่ารอเพื่อพอละคนส่งเรื่องงานไทยเพื่อพอละคนส่งเรื่องงานการเพื่อมาของฉันไอ้ส่งขึ้นเด้อดอก ไอ้ส่งคืนเด้อนางดอก เล่นดีๆแล้วสูงมาถือกันแล้ว ป้า มันคือเดนเซอร์หมอลำแต่พวกเนี่ย ประกาศเลยแค่แต่ไหนพอแล้วยังไง มันเรามันรถมันเก็บรับพวกเราทนคือไทยมาก่อนรับค่อยไปทั้งใส่งานหูเศร้าเข้าซีเขาเรื่องหอ ต้องไปในงานของการสร้างหาสลักการอันนั้นไปสักโคกสักคืนนี่เซ็ตเขาแท้ๆเรา เขาคงสีขันเขาคงสีน้องเบิดของคอยยอมเราแต่สีเฮ็ดนวดดอกว่าอยากลืมข้าวพี่บ้านเจ้า ไอ้สิ่งไอ้สันมันเอาบุญแล้วสาวเด้อชอบคอยไปขึ้นสวรรค์สันได้คือไอ้แน่เด้อแม่เด้อคือพอไอ้แน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแววดาวที่เคยมากอดเศร้ากันแล้ว มาเอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำทาง เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆ แน่เดือและยามเธอมีแผล เจ้าบ้าเพิ่นหน้าตากาล้อมาขังท้อบอกว่าใจน้องมักเทบ้างกะลืมเพิ่นเขาป่วยมันกันเลยป่วยมันกันไอ้บ่หนาหนาหนาบ่พ่อมาบ่ใหญ่บ่มีอย่างให้หูใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดจากทำการแสดงกับเจ้าเจ้าสอดแจ้งคือเดี๋ยวจังแม่นสะเลงกัน แค่ดีมีแห้งแต่ดียามไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์สั่นไอ้เออไอ้เดเดือยามเธอมีแห้งคือพอไอ้เดเดือ ยามเธอละกอดกันกับข้า ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดเศร้าตอนเล่นอาเอิญไอ้แน่เดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เออเสือไอ้เบาๆ แน่เดือละยามเธอมีแห่ เอิญไอ้เนี่ยเห็นมาได้ขี่รถโตโยต้าป้ายแดงก็เอิญไอ้เนี่ยล่ะ ไอ้สิถอยขึ้นกันละหาเงินก่อน คือพอไอ้เนี่ยเดือ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้ากันแล้ว เออไอ้เนี่ยเดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาวเออชื่อไอ้เบาๆแน่เดือและยามเธอมีแฟนเจ้าบ้านเงินหาตากาล้อมาทางพ่อบอกว่าใจน้องมาเตบ้างกันลืมเพื่อนเขาป่วยมันกันเลยป่วย ไอ้บอลหนาหนาบอพ่อมาบ่ใจน้องมีอีกอย่างให้เราใจคือเจ้าบ้าภูเขามาแต่ เมื่อแรกนี่หลังเขาสู่เปิดฉากทำการแสดงกับเจ้าที่สอดแจ้งคือเดี่ยวจังแม่นสะเลง แค่ดีมีแค่แต่ดีมียับไอ้ใดได้คือสวรรค์ เออไอเนเดือยัง คือพัดไอเนเดือ ยามเธอกอดกันกับกา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยยังกอดสู้กันแล้ว เอาเออไอแน่เดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เดือระยามเธอมีแหง เรียกโตโยต้าเบาๆแน่เดือระยามเธอมีแหง เห็นบ่ล่ะกูบอกแล้วลงไปเดาข้างล่างมันเสียเงิน ครับแม่ ได้ครับผมจะได้กล้องแม่ละยิ้มนะลูกชายตีนี่อ๋อ เห็นบ่ล่ะเดาแล้วก็ได้เงินลอยไปเรื่อยเห็นบ่ ยังก็แม่ ลงไปยืนกับแม่เนี่ยโอ้เอาเครียดสันป้า เอา ท้ายรูปอย่าไปจองรถพร้อมแล้วแม่เด้อ เอาฟังเพลงแล้วฟังลำซ้ำตืมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อทรายครับพี่น้องมามามา เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเข้าหนึ่งได้แม่เด้อ
โอกาสแม่บอกอีกรอบ